ในหมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบ มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งนั่งอยู่ลำพังข้างถนน มันผอม ขนสกปรก ผู้คนเดินผ่านไปไม่มีใครมองมันเลย ชายชราคนหนึ่งหยุดเดิน วางข้าวลงข้างทางแล้วนั่งลงเงียบๆ สุนัขมองข้าวด้วยความลังเล ก่อนจะค่อยๆกินอย่างไม่กล้าเชื่อใจ ชายชรายิ้ม ไม่พูดอะไร แล้วเดินจากไป วันต่อมาสุนัขมานั่งรอที่เดิมตั้งแต่เช้าทุกวัน ชายชราวางข้าวให้ไม่เคยขาด ไม่เคยถาม คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ลมแรง ฟ้ามืด ชายชราล้มลงในบ้าน สุนัขได้ยินเสียงผิดปกติ มันวิ่งวนหน้าบ้านด้วยความกระวนกระวาย มันเห่าเสียงดัง ทั้งที่เคยกลัวคน ทั้งที่เคยถูกไล่ ชาวบ้านเปิดประตูออกมาตามเสียงเห่าแล้วรีบเข้าไปช่วยชายชรา เช้าวันใหม่มาถึง ชายชราฟื้นขึ้นท่ามกลางความเงียบ ชายชราวางข้าวเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขานั่งลงข้างสุนัข เขาลูบหัวมันเบาๆ แล้วพูดว่า ขอบใจนะ เพื่อน สุนัขนอนลงข้างเท้าเขาอย่างสงบ เหมือนบอกว่า ของที่ให้มา ฉันคืนให้แล้ว
ไม่มีคำลา มีแค่การอยู่ต่อของหัวใจสองดวง